สวัสดีค่ะ มาพบกับด่าน สิบสองทับสี่ นะคะ อันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการผ่าน สิบสองทับสี่ แบบง่ายๆนะคะ พอดี ไอ ดี รองของพี่โลนะคะ ยังไม่ผ่าน สิบสองทับสี่ เนี่ย ไอ ดี แกะเนี่ยค่ะ ใครเจอก็ทักทายกันได้ แกะชื่อไกเซอร์นะคะ จริงเป็น ไอ ดี แฟนค่ะ ยึดมาเป็นของตัวเอง เพราะว่าเขาเลิกเล่นแล้ว วิธีการผ่านง่ายๆนะคะ เราจะให้แมวทูแพร เออลัทธิมืดนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นลัทธิมืดด้วยจะเห็นว่าตัวเราจะหมองๆ แล้วก็มีสัญลักษณ์สีม่วงๆแดงๆอยู่ ข้างล่างสัญลักษณ์นะคะ ใกล้ๆเบสเนี่ยเห็นไหม คือเราจะมีพลังเยอะ วิ่งเร็วเลือดเยอะ บวกทุกอย่างร้อยอะ เออ ใครจะไม่ชอบจริงไหม พอดีว่าเพิ่งจะมาอัดเอา <laughs> ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าทำยังไงกันนะคะนี่นะคะ เราจะมาถึงเราจะให้แมวไปทูแพรตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ของลัทธิมืด ตัวเขาจะหมองๆนะคะ เขาก็จะ เออเป็นในส่วนของลัทธิมืดไปแล้วจะเห็นว่าเลือดเขาเยอะขึ้น นี่เราก็รอแมว cooldown ก่อนนะคะ แมว cooldown เสร็จเขาก็จะ two pair ให้ฝ่ายต่อมา คือเราสามารถเวลได้เลย เอาตัว damage แรงๆได้เนี่ยนะคะ เรา two pair ให้เพนกวินแล้ว ที่เราเลือกเพนกวินมาเพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงนะคะ อันนี้เราอาจจะมีการตัดต่อคลิปไปบ้างนะคะ เพื่อให้มันเร็วขึ้น เพราะว่าก็จะรอแมว cooldown นี่นานมากอันนี้ก็รอ cooldown นะคะ อ่า ได้แล้ว เป็นแกะ ดูไหมคะ ดูค่า status วิ่งเจ็ดบวก โอ้โหสำเร็จเทเมาเยอะแยะมากมายมหาศาล พอดีไม่ได้อัพ base ห้านะคะ เลยไม่ได้เพนกวิน ดู ดู damage นี่จะบอกว่าตั้งแต่ map แรกนี่คือเวลเองเลยนะคะเนี่ย สามคนเนี่ย จริงๆแกะแทบไม่ต้องฮิวเลยก็ได้ เพราะว่าเลือดแทบจะไม่ลด แค่มีแมวเกมแล้วก็ตัว damage แรงๆ แต่ตอนที่พี่โลผ่านก่อนหน้านั้น พี่โลก็ใช้ค้างคาวเขาก๊อปนี่แหละ ก๊อปสามตัวเลย ก๊อปแพนด้า แล้วก็แต่ว่าไม่สู้นะ ไปสู้เอาบอสทีเดียว เอาแพนด้าวิ่งเอา อันนี้เราก็เราสามารถเป็นลัทธิมืดนี่นะคะ เข้าห้องบอสแล้ว อันนี้หน้าที่ของพี่โลก็คือต้องดึงความสนใจ เนื่องจาก damage น้อยนะคะ เลยต้องดึงความสนใจพวกลูกบอสทั้งหลายแหล่เพื่อไม่ให้มันมายุ่งกับเพนกวินและแมวฝั่งทางนู้นนะคะ เราจะให้เนี่ยเพนกวินปวดหัวแล้วจะให้เพนกวินและแมวฆ่าบอสดูพายุข้างหลังนะคะ ดู damage ข้างหลังค่ะ ไม่ต้องสนใจแกะโฮลี่นะคะ แป๊บเดียวนะคะ บอสเดี้ยงแล้วค่ะ อือหือไวจริงๆกับการเป็นลัทธิมืดนะคะ จะเป็น damage ม่วงเห็นไหมคะ จบแล้วค่ะ ง่ายมาก ที่นี้ไปใช้กันนะคะ เด็กๆ เอาแมวแกมทูแพรร่างมืดนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วก็ให้เครดิตแก่เออเพนกวินและแมวสองคนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาช่วยเหลือพี่โลค่ะ เป็นคนดีมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ